คันเฮาเฮ็ดดีแล้วเขาซังก็ตามซ่าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วยันหย่อก็ซ่างเขา อย่าได้ตีแถลงเว้าเอาหน่อเลามาปลูก บ่แม่นเชื้อชาติอ้อยกินได้ก็บ่หวานพี่น้องเอ๋ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลนะครับนะ มื้อนี้บ่าวต่าจะมาพูดถึงปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะครับ ว่าเฮาสินำไปใช้อย่างใดมันจะดีกว่ากันนะครับผม หรือมีข้อแตกต่าง หรือมีข้อดีข้อเสียจั่งใดแน่นะครับ มื้อนี้บ่าวต่าสิมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ระหว่างปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ให้เกษตรกรได้นำไปปรับใช้อย่างถูกวิธี ถูกต้อง ถูกจังหวะ ถูกเวลานะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราควรจะมาทำความรู้จักกับธาตุอาหารที่พืชต้องการก่อนครับ ธาตุหลักประกอบไปด้วยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ธาตุอาหารรองประกอบไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน ธาตุอาหารเสริมหรือในกลุ่มจุลธาตุประกอบไปด้วยเหล็ก สังกะสี ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม โบรอน และคลอรีนนะครับผม ธาตุกะที่ผมกล่าวมานั้นกะคือสิขาดไปธาตุใดธาตุหนึ่งไปบ่ได้นะครับ ทำให้พืชของเฮานี่อาจจะเจริญเติบโตได้ช้านะครับผม อันดับแรกผมจะมาพูดถึงปุ๋ยเคมีก่อนนะครับผม ปุ๋ยเคมีนะครับ ข้อดีของปุ๋ยเคมีนะครับ มีธาตุอาหารหลักมากกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใช้เพียงเล็กน้อยก็สามารถนะครับ สร้างความเจริญเติบโตให้แก่พืชได้อย่างดีแล้วนะครับผม ข้อดีข้อต่อมาก็คือราคาถูกนะครับ ราคาถูกกว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือมูลสัตว์นะครับ เมื่อเทียบกับน้ำหนักธาตุอาหารนะครับผม หรือเทียบกับปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในมูลสัตว์นะครับ บ่ว่าสิเป็นขี้งัว ขี้ไก่ ขี้หมูนะครับ เหล่านี้นะครับ ข้อดีข้อต่อมาก็คือ หาซื้อได้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย และก็สะดวกในการที่เฮาจะจัดเก็บนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ข้อเสียนะครับ พอเฮาได้ฟังข้อดีไปแล้ว มาฟังข้อเสียนะครับผม ข้อเสียของปุ๋ยเคมีนะครับ หากใส่มากเกินไปอาจเป็นพิษต่อพืชนะครับผม อย่างเช่นบอรอนนะครับ มันจะมีความสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะทำให้พืชนี้ได้รับมากเกินไป แล้วก็มันอาจจะทำให้พืชนี้ชะงักชะงันได้นะครับ แล้วก็ธาตุอีกตัวหนึ่งก็คือไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนเมื่อต้นพืชนะครับ ได้รับมากเกินไปอาจจะทำให้ต้นอวบและก็บ่ทนต่อโรคนะครับ ปุ๋ยเคมีที่พืชได้รับมากเกินไปอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผม และก็ข้อเสียข้อที่สองนะครับ หากใส่ไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะทำให้ธาตุสูญเสียได้ง่ายและก็เปล่าประโยชน์นะครับผม อย่างผมยกตัวอย่างประมาณแบบว่า ช่วงที่เฮาใส่คือแบบฝนตกจั่งซี้ เฮาไปใส่นี่ก็อาจจะเกิดความสูญเสียมากนะครับ หรืออาจจะใส่บ่ถูกที่ ถูกจังหวะ ถูกเวลา บางทีเฮาก็ใส่ชิดโคนมากเกินไป หรือก็ห่างโคนมากเกินไป ก็อาจจะบ่ได้ผลนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีนี่ก็คือผมจะเว้าให้เห็นภาพรวมๆ นะครับผม ข้อเสียข้อที่ 3 ก็คือ หากเฮาใส่ปุ๋ยเคมีติดต่อกันนานๆ แล้วนะครับ จะทำให้ดินของเฮานี่อาจจะทำให้ดินเฮาเป็นกรดนะครับ เป็นกรดได้นะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เกร็ดความรู้เกี่ยวกับปุ๋ยเคมีนะครับผม ทีนี้ผมจะมาพูดถึงปุ๋ยอินทรีย์กันแล้วกันนะครับผม ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ข้อแรกก็คือ ช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้นนะครับ ให้ดินนี่มีความโล่ง ความโปร่ง ความร่วนซุยนะครับผม อุ้มน้ำได้ดี ช่วยให้ดินมีธาตุอาหารเสริมมากขึ้นนะครับผม นี่ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ข้อที่ 2 อยู่ในดินได้นานนะครับผม ค่อยๆ ปลดปล่อยธาตุอาหารเมื่อพืชต้องการอย่างช้าๆ นะครับ คำว่าอย่างช้าๆ เนี่ยคือปลดปล่อยทีละน้อยนะครับ เพื่อเวลาเฮาใส่ลงดินไปแล้วนะครับ เพื่อมันจะปลดปล่อย ต้องรอจุลินทรีย์ รอพวกราดีต่างๆ นะครับ ไปย่อยนะครับ จนเป็นระดับโมเลกุลนะครับ พืชจึงจะดูดเข้าไปใช้ได้นะครับ บ่แม่นเฮาใส่แล้วมันจะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ บ่แม่นนะครับ มันก็ต้องผ่านกระบวนการนะครับ เหล่านี้นะครับ อาศัยพวกจุลินทรีย์ในดินนะครับ ในการปลดปล่อยธาตุนะครับ ข้อดีข้อที่ 3 นะครับ เมื่อใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีจะส่งเสริมปุ๋ยเคมีให้มีประโยชน์ต่อพืชมากขึ้น หรือเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ข้อที่ 5 นะครับ ส่งเสริมให้มีกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ ในดินมากเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม แน่นอนแล้วครับ พวกขี้หมู ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควายนะครับ มันจะส่งเสริมให้ดินของเฮานี่อุ้มน้ำนะครับ พอมันเกิดการอุ้มน้ำ มันจะส่งเสริมให้จุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ มาอาศัยอยู่ในดินมากเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อดินนะครับผม เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับผม เฮาฟังประโยชน์ของ หรือข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์กันแล้วนะครับผม แล้วเฮามาฟังข้อเสียกันนะครับผม ทีนี้ ข้อเสียข้อที่ 1 ของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ คือมีปริมาณธาตุอาหารต่ำนะครับผม ถึงแม้ว่าเฮาสิใส่ไปเป็นตันนะครับ หรือใส่ไปหลายๆ ก็ ปริมาณธาตุอาหารในน้ำหนักของปุ๋ยนะครับ ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ประเภทพวกขี้งัว ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควายนี่ครับ ก็ยังมีน้อยนะครับ มันจะมีประโยชน์ในการไปบำรุงดินสิมากกว่านะครับ แต่ธาตุอาหารนี่ก็อาจสิมีน้อย และก็อาจสิบ่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับผม สองนะครับ ใช้เวลานานในการปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ก็คือบ่าวต้ากล่าวไปช่วงต้นนะครับว่าเพื่อมันจะปลดปล่อยนะครับ ใส่ลงไปเพื่อจะรอให้กลุ่มจุลินทรีย์มาย่อยสลาย หรือราดีต่างๆ มาย่อยสลาย จนกลายเป็นโมเลกุล ให้รากอ่อนๆ ได้ดูดเข้าไปนี่ก็คือใช้เวลานานนะครับผม ข้อเสียข้อที่ 3 นะครับ ราคาแพงกว่าปุ๋ยเคมีนะครับ เมื่อเทียบกับราคาต่อหน่วยน้ำหนักของธาตุอาหารพืชนะครับผม ธาตุอาหารพืชก็คือพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียมนี่แหละครับ คือธาตุอาหารเหล่านี้ที่มีอยู่ในมูลสัตว์นั้นมีครบนะครับ แต่ว่ามันมีน้อยนะครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช เราก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยเคมีเสริมลงไปนะครับผม ข้อเสียข้อที่ 4 นะครับ ก็คือหายากเมื่อต้องการปริมาณมากนะครับผม ก็คือแถวบ้านผมนี่ก็บ่มีพวกฟาร์มไก่นะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อมาแล้วก็รอนะครับ รอเพื่อที่เขาสิเอามาให้นะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ บางที่บางแหล่งนะครับ อาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ แหล่งของมูลสัตว์นะครับผม มันอาจจะให้เกิดค่าใช้จ่ายตามมาก็คือค่าขนส่งนะครับผม แล้วก็เวลาใส่เด้ครับ บัดนี้เวลาใส่เราก็ต้องจ้างคนงานไปใส่เด้ครับบัดนี้ ซึ่งต่างจากปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งเราใส่คนเดียวก็ได้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เมื่อเราใส่ปุ๋ยประมาณรถอีแต๊กหนึ่งนะครับ หรือรถไถหนึ่งเฮานี่ครับ กับปุ๋ยสอบหนึ่งนี่ครับ ปุ๋ยสอบหนึ่งเฮาใส่ท้ายมอไซค์นะครับ ไป แล้วก็ถุงพายใบหนึ่ง หรือกระป๋องถังใบหนึ่งเฮาก็ใส่ได้แล้ว แต่สำหรับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยขี้ต่างๆ เฮาต้องอาศัยรถอีแตน และอาศัยรถคนไปตักขึ้นตักซ่อยนะครับ แล้วก็เวลาใส่ก็เพื่อสิใส่แล้วนะครับ รถอีแตนหนึ่งนี่ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเสียเวลานะครับ แต่คนที่มีเวลาว่างก็อาจจะใส่ได้นะครับผม ทีนี้ผมจะมาสรุปนะครับผม ผมจะมาสรุปว่าปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะครับ ควรจะใช้อันใดนะครับ มากกว่ากันนะครับผม ระหว่างปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับผม ในความคิดเห็นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของบ่าวต้านะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ผมแนะนำนะครับ ควรให้เกษตรกรนะครับ ใส่นะครับ ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีร่วมกันนะครับ ให้ปุ๋ยทั้งสองอย่างนี้มีบทบาทร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะสร้างนะครับผลประโยชน์สูงสุดในแง่ของความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับผม ก็คือปุ๋ยอินทรีย์นี่ครับ ก็ได้ในเรื่องของ ข้อได้เปรียบของปุ๋ยอินทรีย์ก็คือได้ในเรื่องของการบำรุงดินนะครับ ทำให้ดินของเราเนี่ยมีแร่ธาตุมากเพิ่มขึ้นในดินนะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ราที่เป็นประโยชน์นะครับ ได้แก่พวกไมคอร์ไรซานะครับ พวกราไรโซเบียมอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นเมื่อมีพวกมูลสัตว์นะครับ หรือซากพืชซากสัตว์นั่นเองครับ อยู่ในดินของเราเนาะ เกษตรกรนะครับ ควรใส่ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ดีที่สุดนะครับ บ่าวตาบอกว่าดีที่สุด เราบ่ควรที่จะไปสุดโต่งใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับพืชที่ให้ผลผลิตนะครับ มันบ่แม่นไม้ยืนต้นที่เราจะปล่อยไว้ขึ้นตามกาลเวลานะครับเนาะ อันนี้เว้าให้เห็นภาพ <laughs> ถ้าเราอยากได้ผลผลิต เราก็ต้องใส่ทั้งสองอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมี เราก็ใส่ร่วมกันนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ข้อดีก็ปลดปล่อยธาตุได้ไวนะครับ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกเมื่อเทียบกับน้ำหนักปริมาณธาตุอาหารนะครับ ที่มีต่อหน่วยในปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม แต่ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียก็ตามที่ผมกล่าวมานะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมแนะนำให้ใส่ทั้งสองอย่างนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็บำรุงดินนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปาล์มของเราจะได้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ บ่แคะแกนนั่นเองนะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็สำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สาระดีๆเด็ดๆโดนๆนะครับ จากทางช่องเกษตรอีสานกะบ่าวตาก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่ท่านจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆโดนๆจากทางช่องเกษตรอีสานออนซอนนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันกับบ่าวตาเมืองสกล พบกับพ่อบ่าวตาได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ